รถยนต์นั่งสู้กันเดือด รถน้ำมันขายดีแบบมากๆ รถ EV มีสอดแทรกเข้ามา วันนี้เป็นยังไงไปดูกัน รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า .com สวัสดีครับ ผมกันเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายรถในกลุ่มรถยนต์นั่งนะฮะ วันนี้มีการเปรียบเทียบกันนะครับ เกี่ยวกับรถที่เป็นรถยนต์นั่งทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถ EV รถไฮบริด วันนี้พามาดู 12 อันดับนะฮะ มาดูว่ารุ่นไหนขายที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ พามาเริ่มต้นดูที่อันดับ 12 อันดับ 12 ก็คือ Honda City โฉม Hatchback Honda City โฉม Hatchback เดือนพฤศจิกายนนะฮะ มียอดขายที่ 980 คันนะครับต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับทางด้านของ City Hatchback City Hatchback ก็คือตัวที่เป็น Honda City 5 ประตูนะฮะก็คือเขาจะมี 2 ตัวนะ เป็น City ตัวที่เป็นซีดานนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น 5 ประตูนะฮะนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 11 อันดับ 11 ก็คือ Neta V Neta V ทำยอดขายนะฮะอยู่ที่ 1,134 คันนะครับต้องบอกว่า Neta V เนี่ยแรงต่อเนื่องเลยนะฮะ แล้วก็เดือนล่าสุดเดือนธันวานะครับ ในช่วงของงาน Motor Expo เนี่ยรถในค่าย Neta นะฮะโอ้โหทำยอดจองสนั่นมากนะครับ แต่นี่เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็มียอดอยู่ที่ 1,100 นี่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับ 10 ก็คือ BYD Atto 3 BYD Atto 3 ทำยอดขายได้ที่ 1,142 คันนะฮะยอดขายต้องบอกว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะพอสมควรนะครับ ขายได้เดือนว่าพันกว่าคันอย่างเงี้ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ BYD Atto 3 เนี่ยเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ เสียบปลั๊กชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะฮะ แล้วก็เดือนล่าสุดในช่วงของงาน Motor Expo เนี่ยโอ้โหยอดจอง BYD กันนิดสนั่นจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่าหลังช่วงงาน Motor Expo ไปเนี่ยยอดขายจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ แต่ล่าสุดเดือนพฤศจิกาเนี่ยอยู่ที่ 1,142 คัน ต้องบอกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 9 อันดับ 9 ก็คือ Toyota Corolla Cross ทำยอดขายที่ 1,297 คันนะครับToyota Corolla Cross นี่คือทางด้านของรถที่เป็นแชมป์ในกลุ่ม BSUV ปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ยอดขายอาจจะลดลงไปสักหน่อยนึงนะฮะ เหลืออยู่ที่ประมาณ 1,200 คัน ก่อนหน้านี้นะฮะในช่วงของปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห 2,000 คันทุกเดือนเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยรถรุ่นไหนที่ขายระดับพันคันขึ้นไปเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับนี่เราขยับมาดูที่อันดับ 8 นะฮะ อันดับ 8 ก็คือ Honda CR-V Honda CR-V ทำยอดขายได้ที่ 1,300 กับอีก 6 คันนะฮะ โอ้โห นี่บอกว่าหักปากกาเซียนทุกค่ายเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะฮะ ทางด้านของรถ CR-V เนี่ยต้องใช้คำว่านี้ขออนุญาตเล่าสั้นๆนะครับ ตอน CR-V เนี่ยออกใหม่ๆนะฮะ หลายคนก็กังวลนะครับว่ารถน้ำมันรถไฮบริดอย่างเงี้ยขายราคาขนาดนี้นะฮะจะสู้รถ EV ไหวไหมนะครับ ที่ไหนได้นะฮะ โอ้โห ยอดขายออกมาเนี่ยแซงรถ EV ไปหลายคันมากๆนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าส่งมอบกันทันหรือยังนะครับ เพราะว่ายอดจองเนี่ยเยอะมากๆ เยอะจนถึงขั้นว่าออกหนังสือนะฮะชี้แจงเลยนะครับว่าอาจจะส่งรถช้าสักนิดหนึ่งโอ้โหจองเยอะจริงๆสำหรับ CRV ปีนี้นี่เรามาดูที่อันดับถัดมานะฮะมาดูที่อันดับ 7 อันดับ 7 ก็คือ Toyota Fortuner Toyota Fortuner นะทำยอดขายที่ 1,422 คัน Toyota Fortuner เนี่ยต้องบอกว่าผิดเป้าไปพอสมควรเลยนะฮะ เพราะตัวนี้เป็นตัว Fortuner เครื่องใหม่นะฮะ เครื่องมหาโหดเลยนะครับ 224 แรงม้านะฮะเดิมทีเนี่ยทางด้านของ Fortuner เนี่ยควรจะยอดขายที่ประมาณ 2,000 ทุกเดือนนะครับ แต่พอมาปีนี้นะฮะยอดขายอาจจะ drop ลงไปสักหน่อยนึง แต่ว่าก็มีข้อสังเกตนะ คือทางด้านของการส่งออกของรถในประเทศไทยเรานะครับ ส่งออกเยอะมากนะ11 เดือนแรกเนี่ยโอ้โหทะลุไปล้านกว่าคันแล้วนะฮะอาจจะเป็นไปได้นะที่ทางด้านของ Fortuner เนี่ยอาจจะส่งออกไปเยอะกว่าที่ขายในประเทศว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหตัวเลขเนี้ยอาจจะไม่ค่อยสูงนะแต่การซิ่งคาดว่านะฮะทางด้านของยอดจองน่าจะมากกว่านี้อย่างแน่นอนนี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะมาดูที่อันดับ 6 อันดับ 6 ก็คือ Isuzu Mu X Isuzu Mu X ทำยอดขายที่ 1,500 คันถ้วนๆเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเดือนนี้สุดยอดจริงๆสำหรับ Mu X นะฮะ ทั้งที่ตัวหน้าตาประมาณนี้นะฮะทั้งเดือนทั้งปีนี้นะครับโอ้โหหน้าตานี้แทบจะไม่เปลี่ยน แต่โดนตาโดนใจวัยรุ่นมากๆเลยนะครับแล้วก็แซงแชมป์เก่าอย่าง Fortuner ไปแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อนะแต่จริงๆก็แซงไม่เยอะนะฮะแซงนิดเดียวนะครับแต่ปีนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะเพราะว่า Fortuner เนี่ยเดิมทีไม่มีรุ่นไหนสามารถจะเทียบเคียงได้เลยนะครับแต่ปีนี้ Mu X ถือว่าทำได้ดีมากนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับมาดูที่อันดับ 5 อันดับ 5 ก็คือ Honda City Honda City ทำยอดขายที่ 1,600 กับอีก 4 คันนะครับ Honda City ตัวนี้นะฮะก็คือ Honda City ตัวที่เป็นซีดานนะครับตัวที่เป็นโฉมซีดานเนี่ยทำยอดขายสูงมากเลยนะครับอยู่ที่ 1,600 คัน รูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยเท่นะฮะแล้ว Honda City เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถนะฮะที่โดนจัดว่าอยู่ในกลุ่ม Eco Car นะฮะเนื่องด้วยว่าเครื่องเป็น 1,000 ซีซีเท่านั้น แต่เป็น 1,000 ซีซีที่ใส่เทอร์โบมาให้นะฮะโอ้โหเรื่องของความแรงไม่ต้องพูดถึงนะฮะถือว่าเป็นรถที่แรงที่สุดในคลาสรถ Eco Car เลยนะฮะแต่ว่าเอาจริงๆตัวขนาดตัวเขาน่าจะเป็น B segment นะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็น Eco Car B segment หรือ C segment บางรุ่นนะฮะถ้าเทียบราคากันได้นี่เอามารวมกันหมดนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหซัดกันเละเลยนะฮะไม่สนใจ segment กันเลยว่าอย่างนั้นนี่มาดูที่รุ่นถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 4 ก็คือ Honda HR-V Honda HR-V ยังแรงไม่เลิกนะครับทำยอดขายที่ 1,911 คัน Honda HR-V นะฮะตัวรูปร่างหน้าตาเท่อยู่แล้วนะครับราคาไม่แพงนะครับและในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทำยอดขายมากถึง 1,900 คันโอ้โหนี่เกือบ 2,000 คันนะครับปีนี้กันเรสซิ่งคาดว่านะในกลุ่ม BSUV นะครับ HR-V น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งอย่างแน่นอนนะฮะแต่ก็ต้องรอดูอีก ครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงของงาน Motor Expo นะเพราะว่า BYD Atto 3 เนี่ยยอดจองเขาเยอะมากๆแล้วเขายังไม่ได้แจกแนกแจกแจงนะครับว่ายอดจองเขาเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับคือตอนนี้ขับเคี่ยวกันอยู่ 2 รุ่นนี้เลยนะครับเป็น HR-V แล้วก็ BYD Atto 3 โอ้ต้องบอกว่าเป็นการเดิมพันเลยนะฮะสำหรับรถน้ำมันกับรถ EV 100% น้องใหม่เนี่ยใครเข้าป้ายนี่หล่อจริงๆนะฮะแต่ณปัจจุบันก็ถือว่าเท่ทั้งคู่ยอดขายโหดทั้งคู่นะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับ 3 อันดับ 3 ก็คือ BYD Dolphin BYD Dolphin ทำยอดขายที่ 2,825 คัน BYD Dolphin นะครับถือเป็นรถขนาดไม่ใหญ่นะครับรถขนาดเล็กๆนะฮะขับสบายๆเป็นรถ EV 100% นะฮะเสียบปลั๊กชาร์จไฟเต็มไม่ต้องเติมน้ำมันขับได้สบายๆเลยนะครับทำยอดขายระดับ 2,825 คัน สำหรับทางด้านของ BYD Dolphin เนี่ยโอ้โหตัวรูปร่างหน้าตาของจริงนะฮะสีค่อนข้างจะเท่รถก็เท่น่าดูเลยนะครับแล้วก็เป็นน้องใหม่ล่าสุดทำยอดขายระดับเกือบๆ 3,000 คันเนี่ยถือว่าสุดยอดน่าดูเลยนะครับทีมาดูที่อันดับถัดมานะฮะมาดูที่อันดับ 2 อันดับ 2 นี่ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะฮะก็คือ Toyota Yaris Cross ทำยอดขายอยู่ที่ 3,156 คันนะฮะอันนี้เพิ่งมาได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของ Yaris Cross นะครับหลังจากที่จัดโปรโมชั่นนะต้องบอกอย่างนี้นะฮะ Yaris Cross เนี่ยเขาเปิดตัวใหม่แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นเลยนะให้ผ่อน 96 งวดแม้ผ่อน 96 งวดนี่ต้องบอกว่าโดนตาโดนใจลูกค้าอย่างมากเลยนะฮะรถก็ดีราคาก็ถูกได้ผ่อนงวดเบาๆอีกต่างหากนะครับ Yaris Cross ก็เลยทำยอดขายนะฮะมากถึง 3,000 กว่าคันอย่างนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับนี่มาดูที่อันดับ1นะฮะอันดับ 1 ยังคงเป็นเจ้าเดิมนะครับก็คือ Toyota Yaris Ativ Toyota Yaris Ativ ทำยอดขายมากถึง 5,339 คัน โอ้โห นี่คือต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลยนะครับ 5,000 กว่าคันแทบจะทุกเดือนบางเดือน 6,000 คันนะฮะ และณปัจจุบันไม่แน่ใจว่าส่งมอบทันแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าทางด้านของตัว Toyota Yaris Ativ นะครับ รูปร่างหน้าตาเท่อยู่แล้วนะครับ ออปชั่นก็ให้มาเต็มที่ แล้วก็มีข้อเสนอทางการขายเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายรูปแบบมากๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ประสบความสำเร็จที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะทางด้านของ Toyota Yaris Ativ นะฮะวัดกับที่ยอดขายทั้งหมดทุกรุ่นที่มีในตลาดประเทศไทยเรานะฮะเป็นรองเพียงแค่ Isuzu D-Max และก็ Toyota Hilux Revo เท่านั้นนะครับโอ้โห Yaris Ativ ปีนี้มาโหดจริงๆนะครับสำหรับนี้ก็เป็นยอดขายรถในกลุ่มที่เป็นรถยนต์นั่งนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยเคยคุ้นชินสักเท่าไหร่นะฮะว่ารถยนต์นั่งคืออะไรนะครับก็เป็นรถยนต์ที่จดทะเบียนเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับนั่งไม่เกิน 7 คน อันนี้ก็จะเป็นรถที่รวมตั้งแต่รถ EV นะฮะรถไฮบริดรถทางด้านของรถดีเซลก็มีรถพื้นฐานกระบะ PV อะไรพวกนี้รวมในกลุ่มรถยนต์นั่งทั้งหมดนะครับถามว่าทำไมถึงจัดอันดับเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าทางด้านของรถ ที่เป็น segment ใหม่นะฮะก็คือรถ EV ณ ปัจจุบันนะฮะรถ EV เนี่ยออกมาหลาย segment มากๆนะครับทาง Autolife Thailand เนี่ยเขาก็เลยรวบรวมนะฮะรถในกลุ่มรถยนต์นั่งนะฮะอันนี้ข้อมูลจาก Autolife Thailand นะเขาเลยเอามารวมกันนะฮะก็พูดถึงว่าน่าสนใจนะเพราะว่ารถทางด้านของกลุ่มรถ EV นะฮะมาเจาะตลาดรถยนต์นั่งเนี่ยณปัจจุบันต้องแจ้งอย่างนี้นะฮะในเดือนพฤศจิกาเนี่ยรถ EV อาจจะเจาะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะฮะหลังจากเดือนพฤศจิกายนไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงงาน Motor Expo นะฮะงาน Motor Expo เนี่ยต้องใช้คำว่างี้รถ EV เนี่ยโอ้โหทำยอดสนั่นเลยนะฮะ หลายหมื่นคันนะครับแล้วต้องรอดูนะฮะในช่วงปีหน้าเนี่ยหลังจากที่มีการส่งมอบแล้วเนี่ยกันซิ่งคาดว่านะฮะรถในกลุ่มรถยนต์นั่งเนี่ยจะมีรถ EV หลายรุ่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฉางอันดีพอนะฮะไม่ว่าจะเป็น GAC Aion และก็อีกหลายๆรุ่นทางด้านของ BYD เนี่ยโอ้โหปีหน้าเนี่ยมันกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com